ทุกคนรู้จักคำว่าหมอกระเป๋าใช่ไหมคะ ในเกาหลีเนี่ยก็มีหมอกระเป๋าเหมือนกันนะคะ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ตามร้านทำผม หมอกระเป๋าเนี่ยก็จะมีการฉีดหน้านะคะ แต่ที่ฉีดไปเนี่ยจะไม่ใช่ฟิลเลอร์ใดๆเลยนะคะ จะเป็นน้ำมันหรือแบบฟิลเลอร์ปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นคนเกาหลีเนี่ยก็เลยค่อนข้างจริงจังกับการหาคลินิกทำหน้าเขาก็จะมีแอปมานะคะ ซึ่งชื่อว่าแอป Onni นะ จริงๆแอปเนี้ยนานาเนี่ยเคยใช้มาประมาณ สิบ กว่าปีได้แล้วนะ นานาใช้แอปเนี้ยหาข้อมูลต่างๆนะคะ ปัจจุบันเนี้ยมีเมนูภาษาไทยแล้วซึ่งดีมาก สมัยก่อนเนี่ยยังเป็นภาษาเกาหลีอยู่เลยนะคะ เช็ครีวิวได้ว่ารีวิวของคลินิกเนี้ยดีหรือไม่ดี คนเกาหลีช่าง complain นะคะ ถ้ามันมีอะไรผิดปกติเขาก็จะ complain ในแอปเลยนะคะ เราสามารถดูได้ว่าหมอมาจากที่ไหน ราคาเท่าไหร่ อันนี้ดีมากเลยนะคะ เราจะได้รู้ก่อนไปเนอะจะได้ไม่โดนฟันนะคะ แล้วก็มีล่ามคนไทยให้ด้วยนะคะ พอมีแอปแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเจอกับหมอกระเป๋าอีกแล้วนะคะ หากใครมาเกาหลีเนี่ยสามารถใช้แอปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยสำหรับเงินในกระเป๋าตัวเองนะคะ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับหน้าตัวเองด้วยนะคะ